Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ช่อง penonepen Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินไทหล่มค่ะ ที่เที่ยวเพชรบูรณ์มีมากมายเลยนะคะ เรามาเดินถนนคนเดินไทหล่มแล้ว สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คือพิพิธภัณฑ์หล่มสักค่ะ เปิดประตูสู่พิพิธภัณฑ์หล่มสัก แหล่งรวมความภาคภูมิใจของคนไทยหล่มนะคะ พิพิธภัณฑ์หล่มสัก เป็นชุมชนที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน เป็นเมืองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์ และเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ มีหลักฐานการเข้ามาอยู่อาศัยของชุมชน มีวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีการดำรงชีวิต เอกลักษณ์และภาษาท้องถิ่นของตนเองนะคะ ซึ่งนับวันเอกลักษณ์ต่างๆ เหล่านี้กำลังจะถูกกลืนหายไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ ภายในพิพิธภัณฑ์ได้รวบรวมและจัดแสดงข้อมูลความรู้ต่างๆ ไว้เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ และเป็นแหล่งศึกษาทางด้านวัฒนธรรมประเพณีที่จับต้องได้ของคนในชุมชนนะคะ ที่เขียนชื่อพิพิธภัณฑ์ว่าหล่มสัก ใช้สอสลา ไม้หันอากาศกอไก่ดอเด็กสระอิกาลัน คือศักดินา แทนการใช้หล่มสัก สอเสือไม้หันอากาศกอไก่ ก็เพื่อให้ระลึกถึงว่าดั้งเดิมนั้นเคยเขียนว่าหล่มสักนั่นเองค่ะ ทุกห้องในอาคารโคโลเนียลสองชั้นนี้ จึงเป็นเหมือนห้องรับแขกของเมืองหล่มสัก ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของคนหล่มในทุกๆด้าน โดยภายในมีห้องจัดแสดงทั้งหมดจำนวน สิบ ห้องนะคะ ห้องที่หนึ่ง เป็นห้องประชาสัมพันธ์ เป็นห้องแรกของพิพิธภัณฑ์ เป็นห้องขนาดเล็กที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ผู้ที่มาเยือนได้รู้จักเมืองหล่มสักดีขึ้นนะคะ โดยในห้องนี้จะมีแผนผังห้องจัดแสดงทั้งหมด สิบ ห้องของพิพิธภัณฑ์พร้อมทั้งมีพนักงานต้อนรับคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับห้องต่างๆ ซึ่งในวันเสาร์จะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองของคนหล่มดูสวยงามมากค่ะ ห้องที่สองคือห้องภาพยนตร์นะคะ เมื่อก้าวเข้ามาสู่ห้องนี้ ผู้ที่ได้มาเยือนจะเหมือนได้ย้อนกลับไปรู้จักกับเมืองหล่มสักในอดีต โดยนำเสนอเรื่องราวสั้นๆผ่านจอภาพยนตร์ ซึ่งมีความพิเศษที่มีเก้าอี้นั่งสามารถหมุนได้รอบด้าน และจอฉายภาพยนตร์ที่มีอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งช่วยให้ผู้ชมได้อรรถรสมากขึ้นเลยค่ะ ห้องที่สามคือห้องเมืองหล่มสักในอดีต ในห้องนี้จะจำลองภาพเหมือนหล่มสักในอดีต ทั้งร้านค้าร้านอาหารหรือสถานที่สำคัญต่างๆ ถึงเก้าแห่งมาให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ ได้แก่ร้านตัดผม นายปรีชาขาแหย่ง โรงสูบฝิ่นหล่มสัก ร้านกาแฟมุ้ยหลี หรือว่าร้านยายคำมวล โรงหนังเบญจบันเทิง บ่อน้ำสร้าง น้ำซึมบ่อทรายหรือน้ำสร้างทราย หอนาฬิกาเมืองหล่มสัก แท่งคอนกรีต อนุสรณ์การสร้างถนนมิตรภาพ สายพิษณุโลกหล่มสัก ค่ะ สี่ ห้องเสน่ห์เมืองหล่มสัก นอกจากความสวยความงามของอาคารบ้านเรือนและของกินอร่อยๆ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองหล่มสักก็คือ อาชีพของผู้คนในเมือง ซึ่งในห้องนี้ได้ยกสองอาชีพที่น่าสนใจมาให้ชมนะคะ ได้แก่อาชีพขับสามล้อถีบ โดยนำเรื่องราวของน้าใหญ่ ขับสามล้อถีบคนสุดท้าย ที่ปัจจุบันนี้ยังคงถีบสามล้ออยู่แถวถนนคนเดินไทหล่ม อีกค่ะ อาชีพตีมีดของกลุ่มตีมีดโบราณบ้านใหม่ ที่เป็นพื้นเพและบรรพบุรุษมาจากเมืองเวียงจันทร์ ซึ่งมีดที่ตีจากที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะมีดแต่ละเล่มจะสลักชื่อของผู้ที่เป็นคนตีขึ้นมาด้วย อาชีพนี้ก็ยังคงมีเห็นเช่นกันค่ะ ห้องที่ห้า คือห้องหล่มสักเมื่อวันวาน ห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องที่รวบรวมภาพความทรงจำของเมืองหล่มสักทั้งในอดีตและปัจจุบันมานำเสนอเป็นกำแพงภาพ รวมถึงยังนำเสนอภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาที่เมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนหล่มเสมอมา ห้องที่หก เป็นห้องจังหวัดหล่มสัก ห้องนี้บอกเล่าเรื่องราวของการปกครองของเมืองหล่มสัก ที่ในสมัยใช้ยศเจ้าเมือง โดยจัดแสดงผ่านหุ่นขี้ผึ้งของเจ้าเมืองหล่มสัก คือพระสุริยวงศา เทศสุวรรณภา ขนาดเท่าคนจริง แต่งกายด้วยเครื่องแบบเหมือนเจ้าเมืองในสมัยก่อน พร้อมทั้งจำลองศาลาแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นที่ทำการศาลจังหวัดในสมัยก่อนด้วยค่ะ ห้องที่เจ็ด คือห้องวัฒนธรรมล้านช้าง เป็นเรื่องราววิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยหล่ม เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์มากๆ เช่น ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ประเพณีการแห่ปราสาทผึ้ง ประเพณีการล่องเรือไฟน้อย รวมถึงยังมีลักษณะบ้านคนไทยหล่มสมัยเก่า ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังคาจั่ว เหมือนบ้านคนไทยทั่วไป แต่ที่สำคัญต้องยกใต้ถุนสูง เพราะคนไทยหล่มจะมีวิถีชีวิตใต้ถุนบ้านเป็นส่วนมากค่ะ ห้องที่แปด เป็นห้องไทยหล่ม คนไทยหล่มก็คือคนเชื้อสายลาวที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ล้านช้าง ส่วนผู้หญิงไทยหล่มสมัยโบราณ จะมีคำเรียกว่า สาวนุ่งซิ่นหัวแดงตีนก่าน ซึ่งหมายถึงการนุ่งผ้าซิ่นนั่นเองค่ะ ห้องที่เก้า ห้องจัดแสดงอาหารพื้นบ้านของเมืองไทยหล่มและอาหารแนะนำต่างๆ โดยการจำลองอาหารเหล่านั้น ทั้งสีสันและหน้าตาเสมือนจริงเลยค่ะ ห้องที่สิบ เป็นห้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เป็นการจำลองอาชีพของการทำงานของคนไทยหล่มมาไว้ในห้องจัดแสดง เช่น การร่อนทองคำที่บ่อทองเมืองหล่มสัก ตำบลน้ำก้อ นอกจากนี้ยังจัดแสดงตำนานมะขามหวานเมืองหล่มสัก ซึ่งมะขามหวานปากดก ลำต้นใหญ่ใบดก แต่กิ่งโน้มลงมาเกือบถึงพื้น สามารถใช้มือเก็บฝักได้เนื้อสีน้ำตาลทอง รสชาติหอมหวาน ปัจจุบันมะขามต้นนี้ได้ล้มตายไปแล้ว และน่าเสียดายที่ไม่มีการขยายพันธุ์ไว้ จึงหากินไม่ได้แล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์หล่มสัก สามารถเดินทางมาได้จากถนนสระบุรีหล่มสัก เข้าสู่ถนนสามัคคีชัย สี่แยกหอนาฬิกาถนนรณกิจ และถนนสุริยวงศา เปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ โดยเปิดวันพุธถึงวันศุกร์ วันละสี่รอบ วันเสาร์จะเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ให้เข้าชมโดยไม่กำหนดรอบ หยุดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หากเข้าชมเป็นหมู่คณะ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเดินถนนคนเดินไทหล่ม ก็อย่าลืมแวะเข้าชมพิพิธภัณฑ์หล่มสักแห่งนี้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ พิพิธภัณฑ์หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา ชมกันจุใจเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.